ที่ห้องโถงกลางกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 กระทำพิธีประดับเครื่องหมายยศร้อยตรีให้กับจ่าสิบเอกทวีบูรณเขต และมอบของที่ระลึกนะครับ ด้วยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศนะครับร้อยตรีเป็นกรณีพิเศษ ให้แก่จ่าสิบเอกทวีบูรณเขต ทหารพ้นราชการสังกัดกองทัพบก เนื่องจากเป็นผู้ประกอบคุณงามความดี มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ซึ่งเป็นประโยชน์แก่ส่วนราชการหน่วยงานและประเทศชาติโดยรวม ตั้งแต่วันที่ 24 มกราคม 2567 สำหรับจ่าสิบเอกทวีบูรณเขตนะครับก็เป็นที่รู้จักทั่วไปครับ อีกทั้งเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีจังหวัดพิษณุโลก จากการซื้อแล้วก็รวบรวมเข้าของเครื่องใช้พื้นบ้านในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งก็สะสมไว้เป็นเวลา 30 ปีนับหมื่นชิ้น ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ทางประวัติศาสตร์และภูมิปัญญาไทย จนนำไปสู่การเกิดพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีในปี 2526 เป็นต้นมา
แล้วก็ยังเป็นผู้บุกเบิกฮะกับการหล่อพระพุทธรูปเป็นแห่งแรกของจังหวัดพิษณุโลกนะครับหรือโรงหล่อพระบูรณไทย ถือเป็นผู้มีบทบาทสำคัญนะครับหรือว่าเพชรเป็นเพชรน้ำงามแห่งวงการช่างศิลป์เลยก็ว่าได้นะครับโดยโรงหล่อพระบูรณไทยนี้ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจเข้าศึกษาขั้นตอนการสร้างพระพุทธรูปตามวิธีช่างโบราณที่เรียกว่าช่าง10หมู่นะครับด้วยฝีมือช่างที่ปราณีตบรรจงครับแล้วก็เปิดให้เข้าชมทุกวันทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล ของบูรณเขตนะครับแล้วก็เป็นที่ภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนจังหวัดพิษณุโลกแม่ทัพภาคที่ 3 จึงได้กระทำพิธีประดับเครื่องหมายยศร้อยตรีและมอบของที่ระลึกให้กับจ่าสิบเอกทวีบูรณเขตเป็นกรณีพิเศษครับนอกจากนี้พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ก็เป็นประธานในพิธีบวงสรวงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นพลังพระชินเรศนะครับประกอบด้วยพระรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยืนขนาด 9 นิ้วเหรียญสองหน้าพระพุทธชินราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเหรียญสองหน้าสมเด็จพระสุพรรณกัลยาหลวงปู่โง่นโสระโยณพระบรมราชานุสาวรีย์3พระองค์ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับทั้งนี้ก็เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือกำลังพลที่บาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ครอบครัวของกำลังพลที่พิการทุพพลภาพและสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ด้วยครับ